นี่เรื่องขี้เมา นั่งกินเหล้ากันไป จนดึกจนดื่น นั่งมาด้วยกันสี่คน เฮฮาเฮฮากันมาเรื่อย ขับรถมาถึงทางแยกไฟแดง ก็ไฟแดงรถหยุด ก็เหลือบไปเห็นหมาตัวผู้ตัวเมียกำลังทำอะไรกันอยู่ ภาษาอีสานเขาเรียกติดเต้งใช่ไหม กำลังล่อกันอยู่ที่ทางแยกนะ ไอ้ขี้เมาก็เมาแปละทั้งสี่คนนะ ไอ้อีกคนหนึ่งเกิดความคิด เห็นหมาแล้วบอก เฮ้ย เออเว้ย เฮ้ย พวก เอาไหม คืนนี้กลับไปหาเมียทุกคนแล้วเนี่ย เราทำท่าหมาเนี่ยนะ กับเมียเราทุกคนนะ แล้วลองดูซิว่าเมียเขาว่าไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโทรมาส่งข่าวกัน โอเคป่ะ ทุกคนโอเคนะ เออ ดี ดี โอเค โอเคหมดเลย พอถึงบ้าน ไอเดียเขาได้จากหมามา <coughs> รุ่งเช้าเขาก็โทรหากันเลย ไอ้คนแรกก็โทรไปหาไอ้คนที่สอง เฮ้ย เป็นไงบ้าง เมียว่าไงบ้าง ไอ้ท่าเมื่อคืนเนี่ย กูโดนเมียด่า เหรอ แล้วเขาว่าไง ด่าไอ้บ้า ไอ้ลามก แต่ก็ได้นะ แต่อย่าบ่อยนัก อย่างนี้ก็ได้ โอเค แต่อย่าบ่อยนะ <laughs> โทรไปหาอีกคนหนึ่งก็ว่า เอ้ย เมื่อคืนนั้นทำหรือเปล่า บอก ทำ แล้วเมียว่าไง เมียเขาบอกว่า เออ ชอบว่ะ แต่ว่าอย่าไปบอกใครนะ ให้รู้กันเฉพาะพวกเรา เออ เมียก็ว่าอย่างนี้ ไอ้คนสุดท้ายโทรไปถามบอก เฮ้ย เป็นไง ไอ้ท่าเมื่อคืนที่เราว่ากันน่ะ บอก ไอ้ห่า กูก็ทำแล้วว่ะ ตำรวจจับว่ะ เฮ้ย ไปจับได้ยังไง มันเรื่องส่วนตัวของเรา เอ้ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว บอกเกี่ยวสิ ทำไมจะไม่เกี่ยว อ้าว แล้วมึงทำยังไงตำรวจเขาไปจับมึงนะ ก็กูอยากให้เหมือนทุกอย่าง กูลากเมียกูไปทำที่สี่แยกอะ <laughs> ตำรวจจับข้อหาอนาจาร <laughs>